ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ในตระกูลซิปก็คือตัว ZipLock นะครับ ZipLock เนี่ยครับหน้าที่หลักของเขาคือเขาจะช่วยลดความอยากอาหารนะครับโดยทำงานผ่านกลไกสามประการครับหนึ่งปรับสมดุลของฮอร์โมนนะครับที่ทำให้เราลดความอยากอาหารนะครับข้อที่สองครับปรับสมดุลของฮอร์โมนทำให้เราอิ่มเร็วขึ้นนะครับข้อที่สามครับทำให้สารอาหารอยู่ในกระเพาะเราได้นานขึ้นนะครับก็จะทำให้เราอิ่มนานนะครับงั้นหลักสำคัญของเขาเนี่ยก็อยู่ในสามเรื่องนี้ก็คือลดความอยากอิ่มเร็วและอิ่มนานนั่นเองนะครับนั่นคือหน้าที่ของตัว ZipLock นะครับขนาดรับประทานนะครับก็ครั้งละ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะครับก่อนอาหารสามสิบนาทีนะครับทำไมต้องให้ทานก่อนอาหารสามสิบนาทีบางคนบอกว่าไม่สะดวกจะทานตอนไหนก็ได้อย่างนี้ได้ไหมได้ครับ แต่ที่ให้ได้ก่อนอาหารสักสามสิบนาทีเนี่ยเพื่อหวังผลในเรื่องสามเรื่องเมื่อกี้เนี่ยครับในเรื่องของการลดความอยากเห็นไหมครับและทำให้เราอิ่มเร็วขึ้นแล้วก็อิ่มนานขึ้นฉะนั้นเราก็จะกินอาหารได้น้อยลงนั่นเองแต่ถ้าบางคนบอกไม่สะดวกหรือลืมทานปุ๊บนะครับนึกได้ตอนไหน เอามาทานได้เลยนะครับไม่ต้องแบบโอ้โหเมื่อกี้เราลืมทานไปก่อนมื้ออาหารฉะนั้นพอทานเสร็จแล้วคิดออกเราก็เลยไม่ทานทานได้เลยครับเพราะเขาจะช่วยเร่งการเผาผลาญในร่างกายเราอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราทานก่อนอาหารนะครับ หนึ่งถึงสอง เม็ดก่อนอาหารสามสิบนาทีเนี่ยผลที่เราจะได้ก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยทานอาหารในแต่ละมื้อเนี่ยลดลงฉะนั้นเราก็เลยมักจะแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ก็ให้ทานนะครับในมื้อกลางวันและมื้อเย็นนะครับส่วนมื้อเช้าเนี่ยก็มาทานตัว ZipWhey โปรตีนนะครับแทนอาหารที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังนั่นเองนะครับงั้นมื้อที่เราทาน ZipWhey โปรตีนเนี่ยเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องทาน ZipLock บางคนบอกว่าจะทาน ZipLock ด้วยได้ไหมในมื้อเช้าก็ได้ครับแต่ที่ว่าไม่จำเป็นก็เพราะว่าใน ZipWhey โปรตีนเนี่ยเขาจะมี yeast extract เหมือนกันนะครับที่ช่วยทำให้เราอิ่มนะครับแล้วก็มีความอยากอาหารลดลงอยู่แล้วฉะนั้นก็เลยอยากให้เราประหยัดนั่นเองนะครับก็ปรับมาทานเฉพาะมื้อกลางวันกับมื้อเย็นนะครับที่ช่วยกันนะครับนี่คือวิธีการทานของตัว ZipLock นะครับ